สวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาแล้ว มาอีกแล้วจ้ามาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิมวันนี้อาหารเช้าของแพรวาเนาะทุกคน อยากมาถ่ายดูเมื่อคืนในฝัน ก็เลยจะมานั่งกินข้าวเช้าขออนุญาตที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้านะเพราะว่าแพรแต่แพรล้างหน้าไอ้แพรแปรงฟันแล้วเนาะแต่ว่าแพรยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะ เหลือไว้ทำทีหลังได้แต่ถ้าจะไปทำตอนเดียวมืดเดี๋ยว มันจะไอ้นี่ มันจะไม่มีอะไรทำตอนช่วงบ่ายเนาะ อาหารวันนี้เป็นข้าวต้มหมูจ้ะ ข้าวต้มหมู อาหารเช้าเนาะแล้วก็มีแซนด์วิชจ้ะ ชีส แฮมชีสจ้ะ แล้วก็มีผลไม้เป็น ฝรั่งกับแตงโมแล้วก็มีแลคตาซอยไม่หวานสุดไม่หวานอันนี้เป็นน้ำเอ่อ เบอร์เบอร์รี่รวมเบอร์รี่เบอร์รี่รวมนะ อันนี้เราก็มีกาแฟหนึ่งแก้วของแม่วาขาดไม่ได้ เพราะว่าเป็นคนชอบดื่มกาแฟ จะเล่าความฝันเมื่อคืนให้ฟังแต่เขาไม่ให้เล่าตอนกินข้าวเนาะ ก็จะเล่าว่าเป็นยังไงความรู้สึกหลังนอน ผ่านไปสามคืนนะจ๊ะ สามคืนนะ การกักตัว เดี๋ยวขอกินก่อนอุ่นร้อนพูดไป เล่ากันไหม ตอนนี้กำลังจะเก้าโมง อาหารเขามาเสิร์ฟตั้งแต่เจ็ดโมงจ้ะ ดังดีนอนสามคืนแล้วเพคือเอ่อก็ยังรู้สึกว่า ชิลอยู่ มันแล้วแต่นะ บางคนก็เหมือนอยู่โอ้ติดคุกทรมงทรมานเหลือเกินอะไรเงี้ย แต่ ไปเฉยๆ ก็เข้าให้นอนก็นอนไอ้ถึงเวลานอนก็นอนถึงเวลากินก็กินแค่ไม่ต้องออกไปข้างนอกซึ่งแค่ไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นอยู่แล้วเพราะปกติตอนแพรอยู่เบลเยียมแพรก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเลย ถ้าออกนอกบ้านคือมีธุระ ถ้ามันมีธุระก็ไม่ไป แบบไปนั่งไปเดินเล่นไปอะไรเงี้ย แบบ ไปทำให้ตัวเองหายเบื่ออะไรเงี้ย แพรมีโมเมนต์นั่นจ้ะเพราะแพรอยู่ในบ้านแพรก็ไม่ได้เบื่อ เพราะว่า อ่า หามีอะไรทำในบ้านเยอะแยะกิจกรรมที่ทำในบ้านอะไรเงี้ยเนาะซึ่งแพรก็ใช่ตรงนั้นแหละความเคยชินของแพร มาอยู่ตรงนี้จ้ะ ก็ใช้ชีวิตปกติ แต่ก็อาจจะมีบ้างวัน อีกหลายๆวัน อาจจะรู้สึกว่าอยากออกไปดูข้างนอกจังเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นไปได้ แต่ตอนนี้ยัง ถามว่าคนที่อยากมากำลังลังเล อ๋อส่งมา ให้ส่ง <laughs> อะไรนะ เออ อุณหภูมิจ้ะ อันนี้เป็นแอปโรงพยาบาลวิภาราม ซึ่งเราจะต้องอัปเดตอุณหภูมิเราทุกวันจ้ะ แต่มันไม่เหมือนกันทุกคนนะบางคนกักตัวกับรัฐบาลก็จะมีแอปอีกอย่างนึงอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้ของแพรแบบเนี้ยคือแพร ไม่ได้มีแอปโรงพยาบาลโดยตรงในส่วนที่เขาดูแลตรงเนี้ยอะไรเงี้ย เขาก็จะเตือนเราเลยว่าให้อัปโหลดอุณหภูมินู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าแพรอัพไปแล้วแต่อันนี้เหมือน เขาไม่ถึงข้อมูล เดี๋ยวไปพูดถึงไหนแล้วไปพูดถึงคนที่กำลังจะอยากมา ตัดสินใจมาเนาะ ถ้ามัวแต่รอโควิดหายก็ไม่ได้มาง่ายหรอกจ้ะ พี่จะอยู่ได้ยังไง ถ้าไปกักตัวอยากกลับพี่ก็อยากกลับอยู่เบื้องนอกพี่ก็ไม่ได้ทำอะไรตอนนี้วะ ไม่ได้ทำงาน เพราะว่า ร้านอาหารก็ปิดอย่างทำเอ่อคนที่ทำนวดทำอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็นวดไม่ได้ คนที่ อะไรเนาะ ทำงานร้านอาหารทำคาเฟ่อะไรเงี้ย ก็อยู่บ้านเฉยๆจะกลับมาอยู่บ้านเองก็ได้พูดถึงมาพักผ่อน เมืองไทยน่ะ ยังไม่ เรียกว่าอะไร กินแม็กกี้ค่ะ ยังไม่ได้ strict ยังไม่ได้เข้มงวดเท่าเมืองนอกนะแต่ว่าทำไม ทำไมเมืองไทยถึงคนติดเชื้อถึงไม่เยอะเท่าเมืองนอกเมืองนอกทั้งไม่ให้เจอกันทั้งอะไรสารสิ ไปช็อปก็ไปได้คนเดียว แม่แวก็บอกว่า มาบ้านเองนี่แหละสบายใจ ด้วยสถานการณ์อย่างนี้แล้วนะมันก็เลย มันก็เลยครอบครัวมันก็ต้องมาเห็นกันหนึ่งอ่ะ อะไรที่สำคัญที่สุดในการต่อสู้โควิดนะ ไม่ใช่การมานั่งล้างมือทุกแบบ ทุกครึ่งชั่วโมงหรือทุกสิบนาทีไม่ได้บอกว่าไม่ให้ล้างนะ แต่มันต้องทำให้ร่างกายแข็งแรง แล้วร่างกายแข็งแรงคือการที่เราเครียด การที่เรานี่รูปร่างกายเราก็จะทรุดแล้วมันก็ทำให้ร่างกายเราไม่แข็งแรงปุ๊บแล้วที่นี่ โรคภัยไข้เจ็บมันก็ถามหา เชื้อโควิดเนี่ยมันมีอยู่ในตัวทุกคนอยู่แล้ว แค่มันจะออกมาสำแดงฤทธิ์เดชตอนไหนก็คือตอนที่เรา อันนี้อย่ามาด่ามันไปด่าหน้าเสียเพนะอันนี้มันคือเรื่องจริงอันนี้มันคือผลวิจัยที่ฝรั่งเขาพูดกันทำไมเขาถึงไม่เชื่อ เรื่องวัคซีนทำไมฝรั่งถึงไม่ยอมฉีดวัคซีนเพราะเขารู้เขาบอกว่า เชื้อโควิดเนี่ยมัน มันมีอยู่ในร่างกายทุกคนอยู่แล้วแต่ว่ามันแค่ รอเวลาที่ร่างกายเราวีคเฉยๆ ทำไมมีแต่คนป่วยที่ตายนั่นแหละ เพราะฉะนั้นที่แพรมาเพราะแพรก็มั่นใจว่าแพรก็ ค่อนข้างร่างกายแข็งแรงแต่ก็ไม่รู้เนาะข้างในมองไม่เห็นเนาะอาจจะป่วยอยู่ก็ได้ก็ไม่รู้แต่จากมองจากภายนอกจากความรู้สึกส่วนตัวคือฉันไหวฉันมาได้อะไรเงี้ยเข้าใจฟิลไหม อืม ก็จะประมาณนั้นแหละ เขาไม่ซีเรียส ส่งที่อยู่ให้ เอฟ ซี ก่อนชื่อเบอร์ห้องก่อน เอฟ ซี จะสั่งกับข้าวมาให้จัง ถามว่าเขาให้เอาของมาได้ทุกอย่างไหมมันก็แทบจะทุกอย่างจ้ะยกเว้นเอ่อ ส้มตำของหมักของดองอะไรอย่างเงี้ยของหมักของดอง ถ้าเป็นไปได้ก็ขอของเนี่ย แพ็กเกจเนาะแบบมีออยงออยจ้ะ อืม ตื่นหมดเลย อืมเอ็ม แซนด์วิชไม่กิน มันผลไม้ หาของ เสียบผลไม้ก่อน ส่งงานงานขั้น เป็นมันช่วย มาดูแลตัวเองคักๆเลยนะในรอบนี้นะ เพราะมันมีโปรแกรมขัดผิว ไปแล้วทุกคน คลิปนี้ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่วาเนาะ กดไลค์กดติดตามจ้ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ